เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะปัญหาของชาวนาไทยที่ผ่านมาที่ทำให้ผลผลิตข้าวไม่ได้คุณภาพ และราคาตกต่ำส่วนหนึ่งค่ะมาจากเรื่องของการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี ซึ่งในช่วงของคนไทย 4.0 สัปดาห์นี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ตำบลแวงใหญ่อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ ที่นั่นนะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ รวมตัวกันปลูกแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าว และจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่กันค่ะ
ช่วงคนไทย 4.0 คุณผู้ชมครับ ข้าวจัดเป็นอาหารหลักของคนไทย และยังเป็นอาชีพของเกษตรกรชาวไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณ ปัจจุบันประเทศไทยนอกจากจะผลิตข้าวเพื่อการบริโภคในประเทศแล้ว ยังมีการส่งออกข้าวเพื่อจำหน่ายยังต่างประเทศกันอีกด้วยนะครับ และข้าวของประเทศไทยก็เป็นข้าวที่มีชื่อเสียงอยู่หลายชนิด โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ จะเป็นพันธุ์ข้าวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในต่างประเทศ ดังนั้นการปลูกข้าวเพื่อให้มีคุณภาพดี จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีก็ส่งผลให้ผลผลิตข้าวของเกษตรกรนั้น มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น และข้าวที่มีคุณภาพดียังมีราคาสูงอีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้วข้าวที่มีคุณภาพดียังเป็นที่ต้องการของต่างประเทศ จึงมีส่วนช่วยให้เกษตรกรชาวนาไทย มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการจำหน่ายข้าว กรมส่งเสริมการเกษตรจึงได้เล็งเห็นความสำคัญนี้ จึงได้จัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นขึ้น เพื่อมีหน้าที่ในการผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพให้แก่เกษตรกรครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในช่วงคนไทย 4.0 วันนี้ค่ะ จิ๊บจอยอยู่ที่ตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีความน่ารักมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคนในพื้นที่ยังคงอยู่อาศัยกันแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รวมถึงเขายังมีการรวมกลุ่มกันนะคะ ในการพัฒนาเรื่องของการเพาะปลูกการทำอาชีพการเกษตรด้วยนะคะ จะน่าสนใจขนาดไหนวันนี้ตามจิ๊บจอยมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้จิ๊บจอยนั่งอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีท่านสุรพลเวียงวงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตสอบถามบริบททั้งในเรื่องของการทำมาหากิน หรือว่าลักษณะต่างๆ ของในพื้นที่ตำบลเวียงใหญ่นั้นเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับตำบลแวงใหญ่นี่ ประกอบด้วย7หมู่บ้านก็ง่ายมันเหมือนกับพี่น้องกันนะการไปมาหาสู่ทั้ง7หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 80% มีอาชีพ เกษตรกรรม
อยากรบกวนท่านนายกเทศมนตรี ยกตัวอย่างนิดนึงค่ะว่าเรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือว่าการรวมตัวกันในรูปแบบของการทำการเกษตร
ก็มีรวมตัวหลายกลุ่ม แต่กลุ่มที่น่าสนใจก็คือศูนย์ข้าวชุมชน คือเดิมนี่ บ้านเราเนี่ย พวกชาวนานี่จะ ทำนา ตามเขาเรียกว่าตามมีตามเกิดอะ พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆก็ มีอะไรก็หว่านไปมัน เมล็ดพันธุ์ข้าวมันจะไม่มีคุณภาพ
อืมค่ะ
มันจะทำให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยต่ำ แล้วก็คุณภาพข้าวไม่ดีทานแล้วก็แข็งทานแล้วไม่นุ่มทานแล้วไม่อร่อย
อืม
พอปี2544เนี่ยชาวบ้านก็เลยมารวมตัวกันเราควรจะหาพันธุ์ข้าวดีๆเนี่ยมาปลูกหรือ สร้างผลผลิตมีการปรับปรุงพัฒนาต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชนตอนแรกก็เอาอยู่ในเขตชุมชนก่อนในเขตตำบลแวงใหญ่เราเนี่ยเป็นธนาคาร เมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับ
อืมค่ะ
พอกู้เมล็ดพันธุ์ข้าวพอ เสร็จสิ้นฤดูกาลก็จะเอาข้าวนี่มาใช้ หลังจากทำได้อยู่ในตำบลแวงใหญ่แล้วเนี่ยก็ขยายไปสู่เครือข่าย ในอำเภอแวงใหญ่ แล้วก็ขยายไปถึงระดับจังหวัด
โอ้โฮ
ก็รู้สึกว่าขายได้
ค่ะ
ปีละหลายสิบตันนะ
คุณผู้ชมคิดเหมือนจิ๊บจอยไหมคะช่วงนี้ว่าน่าสนใจมากๆค่ะท่านคะในเรื่องของศูนย์ข้าวตำบลแวงใหญ่และธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวเดี๋ยววันนี้จิ๊บจอยต้องขออนุญาตบุกไปที่ธนาคารซะหน่อยละค่ะจะฝากหรือจะถอนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงดีกว่านะคะ
ครับ ครับ
<laughs> คุณผู้ชมเรียกว่าน่าสนใจมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราติดตามแล้วก็ลงพื้นที่กันนะคะตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะนะคะขอบพระคุณท่านสุรพลเวียงวงศ์ด้วยค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่น ที่นี่เขามีการพัฒนาผลิตข้าวให้มีคุณภาพ โดยพวกเขาได้ผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้กับคนในชุมชน รวมถึงมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าว มุ่งเน้นให้ชาวนามีความรู้ ความสามารถในการพัฒนาตนเอง อันนำมาสู่การพึ่งพาตนเองได้ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยครับ และนอกจากที่นี่จะมีการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพแล้วนะครับ ยังมีการนำข้าวมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่คนในชุมชนของพวกเขาอีกด้วยครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น เราตามพิธีกรของเราไปชมกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้จิ๊บจ้อยยืนอยู่ที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่ค่ะโอ้โหที่นี่แปลงนาข้าวด้านหลังนี่คือเป็นจุดกำเนิดนะคะของการผลิตพันธุ์ข้าวต่างๆต้องบอกว่าที่นี่ค่ะอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงสวยงามเลยทีเดียวแต่ว่าเขาจะมีการรวมกลุ่มการพัฒนาพันธุ์ข้าวยังไงผลิตพันธุ์ข้าวยังไงค่ะคุณผู้ชมรวมถึงตอนนี้ธนาคารอยู่ที่ไหนนะกำลังมองหาอยู่ค่ะเดี๋ยวเราตามไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่นี่กันดีกว่าค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ที่นี่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ มาพูดคุยกับท่านผู้ใหญ่บ้านกันเลยค่ะ อันดับแรกต้องถามท่านผู้ใหญ่บ้านก่อนค่ะว่าที่นี่ที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่เรามีความเป็นมาเป็นไปหรือว่าจุดเริ่มต้นอย่างไรคะ
ครับได้ ครับผมต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ศูนย์ข้าวชุมชนของเรานี้ ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2544 นะครับของตำบลแวงใหญ่นะครับ จดวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี 2548 นะครับ นี้ ชาวบ้านรวมตัวกันในตำบลแวงใหญ่พี่น้องเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ทำนานะครับ
ค่ะ
ซึ่งขาดเมล็ดพันธุ์ข้าว ที่จะกระจายให้พี่น้องประชาชน
อืม
นี้ เราก็เลยรวมตัวกันเพื่อจะผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อกระจายให้พี่น้องชุมชนนะครับได้
อ๋อค่ะ
เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับผม
โอ้แล้วเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่จุดเริ่มต้นณวันนั้นจนมาถึงวันนี้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างรวมถึงวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ณวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมผลลัพธ์นี้ก็ จะดีขึ้นทุกๆปีนะครับเพราะว่า สมาชิกส่วนใหญ่และคณะกรรมการทำงานที่นี่เขาก็ใส่ใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชุมรวมตัวกัน แยกเมล็ดพันธุ์อะไรตัดพันธุ์ปนต่างๆเขาก็จะช่วยกันดีนะครับกระบวนการผลิตกระบวนการต่างๆผมจะให้ ทางท่านประธานศูนย์นะครับซึ่งมีท่านผู้ช่วยประภาสแก้วจันทร์เนี้ยเป็นประธานศูนย์นะครับที่นี่จะดูแลทุกอย่างนะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ โอเคดีเลยค่ะท่านประธานนั่งอยู่ด้านนี้เองงั้นเดี๋ยวจะพา
นะครับ ใช่ใช่ตรงนี้ครับผม
จิ๊บจอยและคุณผู้ชมค่ะไปดูตามจุดต่างๆกันค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โอ้โหพี่ประภาสค่ะนี่มาที่จุดแรกตรงนี้อันนี้คืออะไรเอ่ย
ที่เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าว
ที่เก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวอ๋อที่เห็นในกระสอบนี่คือเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมาจากไหนกันบ้างล่ะคะเนี่ย
ก็มาจากสมาชิกที่ยืมพันธุ์ข้าวไป
โอ้ ค่ะ
และก็เอากลับมาคืน
ตอนนี้เนี่ยค่ะพี่ประภาสที่เราเห็นอยู่เรียกว่าจำนวนชำระหนี้ <laughs> เยอะมากเลยนะคะอย่างนี้เราใช้กระบวนการนานไหมคะกว่าเราจะแบบว่านำไป
ค่ะ ค่ะ
คัดแยกใช่ไหมคะแล้วก็ไปปรับปรุงคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในกระสอบแต่ละกระสอบเนี่ยทั้งหมด
ไม่นานค่ะเพราะว่าเรามีเครื่องคัดแยกเศษใบไม้เศษอะไรต่างๆคัดแยกออกไป
ลง
เหลือแต่เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีๆ
อืม ค่ะ
ที่จะเอาไปให้ ชาวนาที่จะกู้ยืมต่อไปหรือว่าชาวในตำบลอำเภอจะมาซื้อจากที่นี่ไปเป็นเมล็ดพันธุ์ต่อ
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ประภาสพาจิ๊บจอยไปดูจุดต่อไปดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างในเรื่องของการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะหลังจากที่นำมาเก็บไว้ที่นี่แล้ว
ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้โห
นี่แหละค่ะบรรจุกระสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
แพ็กเกจจิ้ง สวยงามคุณผู้ชมโอ้หนักหนักหนัก อ๋อถุงนึงนี่กี่โลกันเนี่ย
50 โลค่ะ
โอ้โห เมล็ดพันธุ์ข้าวจากศูนย์ข้าวชุมชนแบบนี้นี่โอ้มีใบรับรองด้วยนะเก๋ๆ
ค่ะ
<laughs> เป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพเลยทีเดียวที่ได้ทำการคัดแล้วก็ได้รับการพัฒนาเรียบร้อยใช่ไหมคะทางศูนย์เองเห็นว่ามีเรื่องของการแปรรูปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงคะพี่ประภาส
คือการแปรรูปข้าวได้มาจากไสเนาะค่ะ คือพี่น้องเกษตรกรอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นเอาข้าวมาคืน
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือเรารับซื้อ เราสิมาแปรรูปสีเป็นข้าวสาร
ค่ะ
บรรจุกระสอบถุงขาย
ต้องบอกว่าน่าชื่นใจแล้วก็ได้เห็นการมีส่วนร่วมของหลายๆหน่วยหลายๆท่านมากๆเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่ประภาสเมื่อเราได้มีการจัดตั้งศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้ขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพชีวิตของแต่ละคนพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้น เนื่องจากว่าขายข้าวเป็นราคาดี และก็มีการแปรรูป มีรายได้ให้เกษตรกรอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นในเรื่องของผลผลิตที่จะเป็นผลผลิตที่เสียหรือได้คุณภาพมันก็จะน้อยลงถ้าเมล็ดพันธุ์เราได้คุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ แล้วในเรื่องของความเป็นอยู่ของสมาชิกล่ะคะดีขึ้นด้วยไหมคะ
ดีขึ้นค่ะ
เรียกว่าศูนย์ข้าวชุมชนที่นี่นะคะก็เป็นศูนย์สำคัญมากๆที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เรียกว่ามีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญได้เห็นความส่วนร่วมที่ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะคุณแม่คุณพ่อพี่ๆทุกคนที่นี่ ที่ตำบลแห่งนี้น่ารักมากทุกคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวแต่ต้องบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องของจุดต่างๆแล้วเดี๋ยวจิจอยต้องแอบขอไปเดินเล่นชมบรรยากาศหน่อยดีกว่ารวมถึงขอไปช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์กันดีกว่าคุณผู้ชมตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่ประภาสซึ่งเป็นประธานกลุ่มชุมชนแห่งนี้ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าในศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่นี้ มีการนำองค์ความรู้ในการผลิตการเกษตรแบบปลอดภัย ปลอดสาร เพื่อลดต้นทุนการผลิตการเกษตร มีการออมร่วมกัน มีการเรียนรู้ร่วมกัน และมีการพูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงยังเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ที่ชาวนาที่ขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ สามารถกู้ยืมไปทำพันธุ์ แล้วชำระคืนภายหลังในรูปแบบของข้าวหรือเงินสด หรืออาจจะนำข้าวเปลือกมาแลกเปลี่ยนก็ได้อีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้ชาวนาไทย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
คุณผู้ชมคะนี่คือภาพที่ทำให้เราได้เห็นค่ะในเรื่องของการร่วมมือกันนะคะและที่สำคัญค่ะยังเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ การอยู่อาศัยการทำอาชีพของพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ทำนานะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะบางทีถ้าเริ่มต้นแค่คนคนเดียว หรือปัญหาแค่จุดจุดเดียว ไม่มีพลังที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ แต่นี่คือพลังของการมีส่วนร่วมค่ะ เมื่อได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ทั้งงบประมาณและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างชุมชน เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชน และเกิดเป็นศูนย์ชุมชนข้าวแห่งนี้ขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าทำให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มีรายได้ที่ดีมากยิ่งขึ้น และสามารถพึ่งพาตัวเองแบบครบวงจรเลยทีเดียวทำให้มีคุณภาพชีวิตแบบยั่งยืนเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือภาพที่ได้เห็นนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้อบอุ่นนะคะ แล้วก็ได้เห็นภาพของชุมชนที่ต้องบอกว่าเป็นชุมชนตัวอย่างโดยแท้จริงเลยละค่ะ วันนี้หมดเวลาของจิ๊บจอยแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนตำบลแวงใหญ่ นอกจากจะช่วยแก้ไขปัญหาผลผลิตข้าวไม่ได้คุณภาพแล้วนะคะ ยังช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาเดียวกันด้วย โดยการกระจายพันธุ์ที่พัฒนาแล้วทำให้เกษตรกรมีผลผลิตต่อไร่ให้สูงขึ้น และลดต้นทุนในการผลิตด้วยค่ะ ในปัจจุบันนี้กลุ่มนี้ก็หันมามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาข้าวอินทรีย์ ซึ่งก็เป็นไปตามความต้องการของตลาดที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการบริโภคด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการเดินหน้าปฏิรูปในสัปดาห์นี้นะคะ พบกับสิ่งที่น่าสนใจได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ เวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ